ครูจะบอกนะ บางคนไปดูดวง แล้วมีคนบอกว่าคุณจะต้องเป็นเมียน้อยตลอดชีวิต มีใครเคยทักคุณแบบนี้บ้าง แล้วบางคนบอกเฮ้ยแม่นมาก หนูได้เป็นเมียน้อยจริงๆ โอ้โห คนทักมา จนวันนี้เนี่ยยังรู้สึกออกจากนี่ไม่ได้เลย เพราะว่ากรรมเก่า เพราะชาติปางก่อน บางคนไปดูดวง คุณเนี่ยจะอาภัพรัก คุณน่ะดวงกินผัว ครูแม่นมากค่ะ คุณกิ๊บเก๋บอกเชื่อค่ะครู ใครทักแบบนี้เลยค่ะ ใครทักแบบนี้ด่าเลย คุณเชเรบอกหมอดูทักจะได้แต่งงาน2ครั้งนะ ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งเลยค่ะครูน้อตฟังดีๆนะ เรื่องกรรมเก่าชาติปางก่อนครูจะขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนเลย ศาสดาทุกศาสนาสอนว่ามนุษย์เนี่ยเป็นดั่งที่เขาคิด ผลลัพธ์ในชีวิตมันมาจากสิ่งที่เราคิดและเชื่อ ศาสดาพูดเนี่ยเถียงไม่ได้แล้ว มันอยู่มา 2-3 พันปีมันคือสัจธรรม สัจธรรมนี่อยู่มา 2-3 พันปีใช้ได้กับมนุษย์ทุกเชื้อชาติทุกประเทศ สัจธรรมแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรก็ตามที่มันใช้ได้กับคนหนึ่งคน มันใช้ได้กับคนทั้งโลก ไม่ยกเว้นศาสนา ไม่ยกเว้นองค์กร ไม่ยกเว้นประเทศ ไม่ยกเว้นใครทั้งสิ้น นี่คือสัจธรรม ใช้ได้กับหนึ่งคน มันใช้ได้กับคนทั้งโลก พระพุทธเจ้า พระเยซู แก่นของทุกศาสนาเนี่ยสอนว่ามนุษย์เป็นดั่งที่เขาคิด เพราะฉะนั้นบางคนไปดูดวง หรือมีคนมาทักแล้วมันเป็นความจริง คุณรู้ไหมทำไมมันถึงเป็นความจริง มันเข้ากับหลักสัจธรรมเลยค่ะ นั่นก็คือคนคนนั้นเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูดที่คนอื่นทักมาค่ะ เขามีพลังดั่งพระเจ้า เมื่อเขาเชื่อสิ่งใดเขาจะได้สิ่งนั้น นี่คือพลังดั่งพระเจ้าของคุณ ฟังดีๆ ถ้ามีคนมาทักคุณ ดวงเนี่ยไม่สมหวังในความรักนะ เธอจะอาภัพรักนะ เธอจะไม่ได้แต่งงานเลยตลอดชีวิต ถ้าคุณเชื่อพลังดั่งพระเจ้าอย่างคุณเชื่อ คุณกำลังเสกสร้างเนรมิตสิ่งที่คุณเชื่อให้เป็นความจริงค่ะ ฉันคิดสิ่งใด ฉันได้สิ่งนั้น ฉันเชื่อสิ่งใด ฉันได้สิ่งนั้น ความเชื่อมาจากไหน ความเชื่อมาจากความคิดที่คุณคิดซ้ำ คิดซ้ำ คิดซ้ำ อะไรก็ตามที่คุณคิดซ้ำ คุณจะเชื่อมันค่ะ ถ้าคุณคิดซ้ำคิดซ้ำว่าฉันเนี่ยอาภัพรักสงสัยจะจริง ฉันนี่ไม่สมหวัง ฉันนี่ดวงกินอะไรก็ตามแต่ <laughs> แต่งงานกับใครก็ไม่สมหวัง ฉันจะได้แต่งงาน10 ครั้ง โอ้โห สงสัยจะจริงเนี่ย มันมีคำภาษาอังกฤษที่เรียกว่า self fulfilling prophecy คำทำนายที่มันเป็นจริงในตัวมันเองนะคะ คุณเชื่อสิ่งใดสิ่งนั้นจะเป็นความจริง นี่คือพลังของคุณ ถ้ามีคนมาทักคุณ ครูจะให้คีย์นี้ปลดล็อกทันทีค่ะ อันนี้แพงนะ คุณจะไม่เคยได้ยินจากไหนมาก่อน ใครได้ยินครั้งแรกก็ไม่ต้องตกใจ เอาไปพิจารณากับตัวเองก่อน เราทุกคนคือศาสนาของตัวเองค่ะ ศาสนาแปลว่าอะไร ศาสนาคือความเชื่อ ศาสนาคือความศรัทธา มันแปลว่ามนุษย์ผู้ใด เชื่อสิ่งใดความเชื่อนั้นคือศาสนาของเขาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเขาเชื่อว่าเขาอาภัพรักเขาจะได้สิ่งนั้นค่ะถ้าใครมาทักคุณว่าคุณอาภัพรักดวงจะไม่ได้แต่งงานจะขาดคู่จะไร้คู่มันจะเป็นความจริงก็ต่อเมื่อคุณเชื่อมันค่ะเพราะฉะนั้นจงถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันได้ยินเนี่ยที่คนโยนมาให้ฉันเนี่ยที่คนทักฉันมาเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมมันให้พลังกับฉันหรือเปล่าจงตรวจสอบความเชื่อของตัวเองค่ะถ้าไม่มีประโยชน์ใครมาบอกว่าโอ้โหสงสัยเป็นกรรมเก่าเป็นชาติปางก่อนไม่มีประโยชน์ไม่สนใจค่ะจงเลือกเชื่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคุณเท่านั้นค่ะช่วยเขียนคำนี้ไปค่ะจงเลือกเชื่อเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณเท่านั้นอะไรที่ฟังแล้วมันไม่เอื้อต่อประโยชน์ของฉันฉันไม่รับถ้าฉันเชื่อเนี่ยมันจะเป็นความจริงเพราะฉะนั้นฉันจะต้องเลือกเชื่อสิ่งที่เป็นประโยชน์กับฉันเท่านั้นเพราะคุณคือหมอดูที่แม่นที่สุดในโลกใครมาทักว่าเธอกินผัวเธอจะไม่ได้แต่งงานมีประโยชน์กับฉันไหมเนี่ยไม่มีไม่รับใครมาบอกคุณเนี่ยโอ้โหเนี่ยจะเป็นโรคนั้นโรคนี้นะกับตัวคุณเองมันเป็นประโยชน์ไหมถ้าไม่เป็นประโยชน์ไม่เลือกเชื่อมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการอะเชื่อสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคุณและส่งเสริมในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นหาหลักฐานที่สนับสนุนสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นค่ะเรื่องกรรมเก่าเรื่องชาติปางก่อนนี่ใครมาทักคุณเนี่ยคุณล้างออกไปได้เลยความเชื่อเก่าๆปัจจุบันเนี่ยล้างออกไปให้หมดทิ้งให้หมดทิ้งขยะเลยทิ้งแม่น้ำเลยทิ้งความเชื่อตอนนี้ได้ป่ะความเชื่อเก่าๆแล้วอยู่กับปัจจุบันสร้างใหม่ค่ะคุณมีพลังอำนาจตอนนี้ที่ฟังครูอยู่คุณกำลังสร้างใหม่กับครูค่ะคุณเลือกได้ค่ะว่าคุณจะเชื่ออะไรคุณมีพลังอำนาจมหาศาลถึงกับเลือกเชื่อได้เลยนะไม่ใช่เขาเชื่อกันมาแล้วจะต้องเชื่อไปด้วยนะฉันเลือกเชื่อเอาเฉพาะอันที่ให้ประโยชน์กับฉันเท่านั้นใครมาทักสุ่มสี่สุ่มห้าไม่แคร์แล้วไม่สนใจแล้วอย่ามาทักอะไรฉันแล้วไม่ต้องไปให้ใครทักด้วยไม่ต้องไปให้ใครมาบอกอนาคตคุณคุณกำหนดเองฉันจะมีคู่อ่ะโอ้โหใจฉันเนี่ยเวลาฉันดูพระเอกฮอลลีวูดนะทำไมใจเต้นอย่างเงี้ยอยากได้แฟนฝรั่งถ้าอยากได้มันก็จะได้ฉันอยากได้แฟนหุ่นแบบเนี้ยดูหนังฝรั่งทีไรใจเต้นใจเต้นคือฉันเนี่ยเกิดมาคู่ควรมันไม่ใช่ทุกคนที่ได้ความปรารถนานี้จำได้ไหมที่ครูสอนมันแปลว่าคุณคู่ควรที่จะได้คนแบบเนี้ยกำลังดูหนังฝรั่งโอ้โหหนุ่มหล่อเห็นแล้วใจเต้นพระเอกฮอลลีวูดกับอีกคนนึงมาทักว่าเฮ้ยดวงจะไม่ได้แต่งงานนะเป็นไงถ้าไปเชื่อเขาชีวิตไปแบบครึ่งๆกลางๆถอยหน้าถอยหลังจะได้ไหมน้องเขาทักมาโนอำนาจอยู่ที่คุณค่ะเลือกเชื่อค่ะครูถามสรุปให้เลยจะเลือกเชื่ออะไรคะไหนตอบให้ชื่นใจหน่อยพลังอยู่ที่ตัวเราเลิกโยนอำนาจโยนพลังไม่ต้องเอาอำนาจตัวเองไปให้ใครไม่ต้องโยนอำนาจตัวเองโยนพลังออกไปนอกตัวค่ะพลังอยู่ที่ตัวคุณค่ะเห็นแล้วใจเต้นอยากได้อะผู้ชายแบบนี้ถ้าอยากได้ถ้าฉันใจเต้นฉันก็มีสิทธิ์ได้นี่หว่ามันมีประโยชน์อะฉันเลือกเชื่อคุณไม่ต้องมารอใครบอกอะคุณต้องบอกเองฉันกำหนดเองฉันอยากได้แฟนหุ่นแบบนี้ฉันคู่ควร เห็นไหมพูดเรื่องนี้เป็นไงละลิกละลีชอบไหมชอบอะไรที่คุณชอบน่ะคือมันใช่จักรวาลตอบสนองค่ะแต่ฟังแล้วทำแม่งทำแม่งฟังแล้วหมดพลังคนมาทักว่าจะไม่ได้แต่งงานเชื่อหนึ่งฟังแล้วทำแม่งทำแม่งสองฟังแล้วพลังหดไม่มีพลังหมดหวัง <laughs> ไม่มีอนาคตแล้วไม่ได้แต่งงานแล้วจบฟังแล้วไม่ได้พลังนี่คือผิดทางค่ะไม่ใช่แล้วค่ะไม่ต้องให้ใครเลือกเราต้องเป็นผู้เลือก มันสุดยอดเลยพวกคุณเนี่ยอะไรที่หมดพลังเลิกฟังใครมาบอกว่าคุณจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ทำไมไม่สบายใจเพราะพระเจ้าในตัวคุณไม่เห็นด้วยค่ะฟังอีกครั้งค่ะอะไรที่คุณได้ยินแล้วไม่มีพลังมันถูกดูดพลังคือพระเจ้าในตัวคุณไม่เห็นด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณมันไม่เห็นด้วยมันตีกันใครมาบอกว่าคุณจะไม่ได้แต่งงานใครมาบอกว่าคุณจะไม่สบายใครมาบอกว่าคุณจะตายอายุเท่านี้มันพลังหดน่ะมันไม่ใช่พระเจ้ามันยิ่งใหญ่ค่ะใครมาทักคุณว่าคุณด้อยกว่านั้นนะมันผิดทางพระเจ้าตัวคุณมันไม่ใช่คนต่ำต้อยมันได้ทุกอย่างใครมาทักว่าคุณจะไม่ได้นั่นไม่ได้นี่คุณมีพลังเหรอใช่เปล่าเพราะฉะนั้นพระเจ้าอย่างคุณนะคะจงเลือกเชื่อสิ่งที่ให้ประโยชน์กับฉันเท่านั้นอย่ามาทักอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าจริงๆเนี่ยพลังความเชื่อคนที่ทำให้คำทำนายมันเป็นจริงอ่ะไม่ใช่คนทักนะฟังดีๆนะคนที่แม่นจริงๆอ่ะไม่ใช่คนทักนะแต่คนที่แม่นอ่ะคือคนเชื่อคือคนที่เชื่อสิ่งนั้นค่ะฟังนะเมื่อคุณอยากเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเรื่องการเนรมิตชีวิตคู่จริงๆเนี่ยครูต้องปลดล็อกคุณข้อนี้ก่อนเพราะถ้าคุณไม่ปลดล็อกความเชื่อเก่าๆเนี่ยถ้าคุณเรียนไปเนี่ยไอ้ความเชื่อเก่าๆมันเหมือนโคลนอะที่มันเป็นเกราะปิดกั้นปัญญาตื่นรู้ทั้งหลายที่คุณได้ถ้าคุณไม่ล้างความเชื่อเนี่ยใส่อะไรเข้าไปมันก็จะไม่เข้าอ่ะกูต้องล้างความเชื่อเรื่องนี้ก่อนพี่น้องอายุ50อยากมีคู่เธอมีได้เธอเลิกเชื่อคนมาทักเธอได้แล้วไม่ต้องเก็บมาคิดด้วยใครมาทักอย่าเก็บมาคิดเพราะอะไรเพราะความเชื่อมันมาจากไหนความเชื่อมันมาจากสิ่งที่คุณคิดซ้ำคิดซ้ำคิดซ้ำคุณคิดสิ่งใดซ้ำๆคุณจะเชื่อมันค่ะ60มีได้ไหมจ๊ะ yes ถ้าคุณตอบตัวเองว่า yes ฉันปรารถนาจากจะมีคู่อายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวค่ะถ้าฉันปรารถนาพระเจ้าอย่างฉันมันมีได้แน่นอนใครเคยทักฉันเมื่อ20ปีก่อนเนี่ยฟังดีๆนะผลลัพธ์ในชีวิตวันนี้มันมาจากความเชื่อของเราค่ะวันนี้เปลี่ยนใหม่ไม่สายเกินไปเพราะเราสร้างใหม่ทุกขณะปัจจุบันเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดพรุ่งนี้หรือเมื่อวานไม่มีพลังนะพลังอยู่ตรงนี้ค่ะสร้างใหม่ค่ะลบความเชื่อเก่าๆออกให้หมดจะเลือกเชื่ออะไรคะฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนหุ่นดีผู้ชายดีๆก็อยากได้ตัวฉันฉันกินอะไรก็ผอมกินอะไรก็หุ่นดีเลือกเชื่อเลือกคิดเลือกออกแบบสร้างโลกของตัวเองสร้างชีวิตของตัวเองฉันเนี่ยกำลังดึงดูดความรักที่สมบูรณ์แบบคู่ควรกับความรักที่สมบูรณ์แบบพูดใหม่กับตัวเองค่ะอยากมีคู่ค่ะครูอยากมี ก็จะได้มีอนุญาตตัวเองใครพูดอะไรมารับเฉพาะอันที่ให้ประโยชน์กับฉันแล้วมันไปในทิศทางที่ฉันต้องการเท่านั้นจำไว้ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วมีคนบอกว่าเนี่ยชาติปางก่อนเป็นอย่างนี้อย่างนี้พระพุทธเจ้าจริงๆสอนอีกแบบนะคุณต้องให้พลังกับปัจจุบันอดีตมันไม่มีผลนะปัจจุบันคุณสร้างใหม่ได้เสมอพระพุทธเจ้ายังพูดอย่างนี้เลยหัวใจคุณไม่หลอกคุณค่ะหัวใจหรือความรู้สึกมันไม่หลอกถ้ารู้สึกไม่ใช่นี่คือไม่ใช่อ่ะพระเจ้าในตัวคุณมันคือพลังยิ่งใหญ่มันคือพลังความสุขความสำเร็จความเบิกบานความปิตินั่นคือตัวจริงของคุณความรู้สึกถูกรักนั่นคือตัวจริงของคุณความสุขภาพดีนั่นคือตัวจริงของคุณคือความเป็นดีอยู่ดีค่ะหรือภาษาอังกฤษ well being คือตัวตนที่แท้จริงของคุณใครมาบอกคุณจะไม่สมหวังจะเป็นโรคนั้นโรคนี้โอ้โหได้ยินแล้วไม่ใช่ครูขาหนูจำคำครูได้เลยต่อไปนี้หนูไม่เชื่อแล้วไปต่อค่ะทำยังไงให้ผู้ชายอยากได้ตัวคุณการที่คุณจะเนรมิตคู่คนที่อยากได้คู่อายุ60 70อายุ50อายุ20อายุเท่าไหร่ก็ตามฟังดีๆการหาคู่เนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดที่เร็วที่สุดคนที่ใช่ที่สุดแทนที่คุณจะวิ่งเข้าหาคนจงทำตัวให้ผู้ชายอยากวิ่งหาคุณค่ะอยากไล่ล่าคุณค่ะใครที่กำลังเลือกคู่อยู่กำลังดูใจคนที่แต่งงานแล้วก็ฟังได้เพราะครูใช้เทคนิคนี้กับสามีมนุษย์เนี่ยอยากได้ในสิ่งที่เขาไม่มีมันแปลว่าอะไรที่มันดูแบบมีคุณค่าเขาจะอยากไล่ล่าเอาอันนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงครูมี story หนึ่งสมัยกษัตริย์อังกฤษเฮนรี่ที่8จากอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีแล้วชอบมากฟังครั้งเดียวแล้วโอ้ yes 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 กษัตริย์เฮนรี่ที่8เนี่ยคลั่งไคล้แล้วหลงไหลผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแอนโบลีนแค่เรื่องราวแบบนี้มันจะสอนเด็กสาวสอนลูกหลานของพวกคุณได้ด้วยไม่ใช่แค่ตัวคุณแอนโบลีนเนี่ยเป็นผู้หญิงสามัญชนค่ะแต่เข้าไปอยู่ในวังแต่กษัตริย์เฮนรี่ที่8เนี่ยอยากได้แอนโบลีนมากคลั่งไคล้แล้วหลงไหลอยากได้แอนโบลีนมากคุณรู้ไหมทำไมเขาถึงอยากได้แอนโบลีนมากแล้วเทคนิคนี้ครูใช้กับสามีทุกวันค่ะแอนโบลีนไม่ยอมมีเซ็กส์กับกษัตริย์เฮนรี่ที่8กษัตริย์เฮนรี่ที่8ซึ่งมีสนมกี่คนก็ได้จะเอาใครก็ได้แต่แอนโบลีนไม่ยอมค่ะแล้วทำให้กษัตริย์เฮนรี่ที่8เนี่ยหลงไหลแล้วอยากได้มากแต่แอนโบลีนบอกว่าฉันจะไม่ยอมมีเซ็กส์กับเธอจนกว่าเธอจะหย่ากับราชินีในสมัยนั้นเนี่ยในกฎหมายเนี่ยมันหย่าไม่ได้เป็นศาสนาแคทอลิกนิกายหนึ่งรู้ไหมว่ากษัตริย์เฮนรี่ที่8ถึงขนาดไปหาโป๊ปโป๊ปคือสันตะปาปาไปบอกโป๊ปว่าโป๊ปฉันจะมีเมียใหม่นะโป๊ปบอกไม่ได้แล้วกษัตริย์เฮนรี่ที่8ทำไงรู้ไหมกษัตริย์เฮนรี่ที่8ถึงกลับไปตั้งศาสนาใหม่ค่ะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยหย่ากับราชินีได้คุณดูดิซึ่งเขาเนี่ยจะมีสนมกี่คนก็ได้จะเอาใครก็ได้แต่แอนโบลินไม่ยอมค่ะผู้ชายเนี่ยคลั่งไคล้แล้วอยากได้คุณมากเลยคือคุณค่า ที่คุณตั้งไว้ค่ะจำไว้นะสาวๆไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แต่งงานแล้วก็ต้องใช้ครูยกตัวอย่างคู่ของครูเพื่อเป็นตัวอย่างให้พวกคุณมันจะเป็นอารมณ์ที่ว่าสามีครูเนี่ยเขาไม่รู้นะวันนี้ฉันจะได้หรือเปล่าถ้าเขาน่ารักเขาจะได้ <laughs> ผู้หญิงนั้นเนี่ยคุณค่านะแต่งงานแล้วเนี่ยอย่าเป็นของตายนะเซ็กสำคัญใช่สำคัญในชีวิตคู่แต่ไม่ใช่ของตายเธอจะเมื่อไหร่อะไรกับฉันก็ได้ไม่ใช่เพราะอะไรมันทำให้ผู้ชายเนี่ยพยายามแบบโอ้โหฉันจะเอื้อมถึงไหมวันนี้ฉันจะได้ไหมวันนี้นึกออกไหมโอ้โหมันเป็นอะไรที่สนุกมันทำให้ผู้ชายนี่ รุ่มร้อนแบบโอ้โหแบบไม่ใช่โอ้โหสามีมาเลยนะ <laughs> เธอจะด่าฉันเธอจะยังไงกับฉันก็ได้นะวันนี้เธอด่าฉันแล้วเธอทำอะไรก็ได้นะ no ใครชอบส่งหัวใจมากษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 ถึงขนาดไปตั้งศาสนาใหม่เพื่อหย่ากับราชินีได้โอ้โหถึงขนาดไปหาโป๊ปโป๊ปไม่ยอมถึงขนาดมันตั้งศาสนาใหม่คุณดูดินี่กษัตริย์นะกับสามัญชนธรรมดาแต่เขาเซตคุณค่าของเขาค่ะเพราะฉะนั้นใครมีบทเรียนทั้งหลายแหล่เอามาใช้ค่ะบทเรียนที่ไม่สมหวังอาจจะพลาดพลั้งไปไม่เป็นไรฉันออกแบบใหม่อะไรที่มันเป็นปัญหาในวันนี้จงถือว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้แล้วจงขอบคุณปัญหามันทำให้คุณได้มาเจอกับครูวันนี้เพราะฉะนั้นมันคือโอกาสที่คุณได้เรียนรู้ว่าต่อไปนี้รักครั้งใหม่ของฉันฉันจะออกแบบยังไงต่อให้ฉันแต่งงานแล้วฉันก็ไม่ใช่ของตายสามีครูยังไม่รู้เลยในแต่ละวันเนี่ยโหฉันต้องน่ารักอะ <laughs> ใช่ไหมป๊ามันรู้สึกอยากไขว่คว้าทำยังไงจะได้ใจภรรยาเนี่ยเอาไปใช้จะทำให้ผู้ชายยิ่งหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณคือคุณค่าในตัวคุณนั่นเองแต่คุณค่าอีกแบบเนี่ยไม่ใช่นะที่จะบอกว่าโอ้โหเธอจะไปนอนกับใครก็ได้นะจะไปมีนอกใจกับใครก็ได้นะอย่าจับได้เป็นตัวเป็นตนแล้วกันนะไม่ใช่ห้ามพูดอย่างนั้นเมื่อไหร่ที่คุณบอกว่าเธอไปมีนอกมีในได้นะเมื่อนั้นเท่ากับคุณลดคุณค่าตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเจอเรื่องที่ไม่สมหวังมาเอามาเป็นบทเรียนแล้วสิ่งที่ครูให้เนี่ยมันสุดยอดแล้วค่ะเรื่องกษัตริย์เฮนรี่ที่8นี่สอนครูขนาดครูแต่งงานแล้วเนี่ยครูบอกโอ้โหมันใช่เลยถึงขนาดต้องไปตั้งศาสนาใหม่หาทุกวิถีทางเพื่อจะได้ตัวแอนโบลีนเนี่ยมันไม่ธรรมดา อยู่กันยืดไหมอยู่ประมาณ 2-3 ปีเพราะว่ากษัตริย์ก็อยากจะมีเมียใหม่อีก <laughs> คุณปิมมี่ถามมานะคะตอบให้เลยเพราะฉะนั้นสำคัญถ้าคุณอยากได้คู่ที่ดีคู่ที่ใช่คุณต้องทำให้คนนั้นเนี่ยคลั่งไคล้คุณแล้วก็หลงไหลในตัวคุณแล้วคุณรู้ว่าผู้ชายเนี่ยอยากได้อะไรเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาอยากได้คุณรู้แล้วไม่ได้แปลว่าโอ้รู้ว่าเขาอยากได้งั้นหนูสนองเต็มที่เลยกับครูโอ้โหงั้นไม่ได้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 คุณค่าผู้หญิงนะคะคุณต้องแต่งงานแล้วเนี่ยคุณต้องรักษามันแล้วก็เพิ่มมูลค่าตัวเองทุกวันอย่าหยุดคุณแต่งงานแล้วคุณก็ไม่หยุดมันต้องเป็นมูลค่าที่แบบอย่าคิดว่า อะไรก็ได้นะ ที่ครูสอนคุณเนี่ยมันทำให้มูลค่ามันอัปเกรดตัวคุณ คุณภาพตัวเอง คุณสมบัติตัวเอง ให้คู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด เพราะครูสอนคุณว่าคุณต้องได้สิ่งที่ดีที่สุด คุณต้องได้คนที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นคุณต้องอัปเกรดตัวเอง จากความคิดทัศนคติคุณ attitude คุณต้องใช่ เมื่อความคิดคุณเปลี่ยนเนี่ยตัวคุณจะถูกอัปเกรดขึ้นมา เป็นคนอีกระดับหนึ่ง เมื่อคุณเป็นคนอีกระดับหนึ่ง คุณจะคู่ควรจูนกับคนที่คุณต้องการที่มัน perfect ที่มันสุดๆ เพราะตราบใดที่คุณอยากได้คนที่สุดยอด แต่คุณยังคิดแบบเดิม ยังอยู่ในระดับเดิม คุณจะไม่คู่ควรกับคนที่คุณต้องการสุดๆ แล้วเวลาที่คุณอยากจะได้แฟนดีๆเนี่ยให้เขาวิ่งตามแบบนี้ ฟังดีๆนะสาวๆกูมีกฎข้อหนึ่งจะสอนผู้หญิงนั่นก็คือ สิ่งที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยกลัวก็คือจงอย่าแสดงความหิวกระหายผู้ชายค่ะครูโชบอกว่าเมื่อ 7 ปีก่อนไม่ดูแลตัวเองอ้วนปล่อยตัวไม่แต่งหน้าไม่ใช้น้ำหอมไม่แต่งตัวลดคุณค่าตัวเองตอนนี้ 4 ปีลุกมาพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองให้ดีขึ้นมั่นใจขึ้นสามีชมตลอดเลย สุดยอดมากครูโชคุณรู้ไหมว่าการดูแลตัวเองให้สวย 1. มันเป็นการแสดงความรักตัวเอง 2. มันเป็นการแสดงความรักและเคารพคู่ของคุณ คู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบแต่งตัว อย่าเพิ่งไปควบคุมเขา เขาอาจจะแบบยังไม่มีแรงบันดาลใจ มีคนเขียนมาบอกครูว่า ครูแฟนไม่ชอบแต่งตัวทำยังไง ครูจะบอกคุณว่าโฟกัสการทำตัวเองให้ดูดีสุดๆ มีความสุขสุดๆ ด้วยตัวเอง จนแฟนคุณเนี่ยแบบรู้สึกว่าโอ้โห คุณจะ inspire เขาอะจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขานะอยากจะ มันอาจจะไม่ใช่ในวันเดียว ที่คุณแต่งตัวสวยในวันเดียวแล้วจะเปลี่ยนเขาเลยไม่ใช่ การที่คุณจะเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยง่ายสุดคือเปลี่ยนตัวเอง แล้วเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นก่อน สามีครูมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ปล่อยตัวแบบสุดๆเลยนะ ไม่แต่งตัวไม่อะไรเลย จนช่วงหลังนี้แบบ พาไปซื้อเสื้อผ้าหน่อย ชุดแบบไหนดีที่จะเข้ากับเธอ ชุดแบบไหนดีใส่สวยช่วยบอกหน่อยเขามาเองเขาคิดเอง แรก ๆ ก็พยายามไปเปลี่ยนเขาเหมือนกันแต่ไม่ work <laughs> จำไว้คุณเปลี่ยนใครไม่ได้ แล้วไม่มีใครอยากให้คุณเปลี่ยนง่ายๆด้วย มนุษย์มันไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวเองยังยากเลย คุณจะไปเปลี่ยนคนอื่น เพราะฉะนั้นเริ่มที่ตัวเองสอนเขาเป็นตัวอย่าง ใครๆก็ชอบมองชอบมีของสวยๆงามและสบายตา ใช่แล้วมันเป็น vibration คุณรู้ไหมเมื่อความคิดคุณเปลี่ยนเนี่ยคุณจะปฏิบัติตัวอีกแบบ เวลาคุณมีความรู้สึกดี คุณจะส่งคลื่นดีๆออกไป จักรวาลเนี่ยจะส่งคนส่งสถานการณ์ที่คล้ายๆกับคลื่นของความคิดของคุณ ถ้าใครที่ผิดหวังในความรักแล้วอยู่ในอารมณ์ลบจิตตกเศร้า อารมณ์ไม่ดี ฟังไว้นะว่า คุณกำลังส่งคลื่นแบบนั้นออกไปสู่โลก คุณจะดึงดูดสถานการณ์ดึงคนคล้ายๆกันเข้ามา สังเกตคนอกหัก อกหักแล้วไปไหน เข้าไปบาร์ แล้วก็ไปดื่ม แล้วก็เจอคนคล้ายกันอีก เพราะเราเป็นจุดดึงดูด แต่ถ้าคุณบอกอกหักถูกปฏิเสธ โอเค next ตั้งเป้าหมายใหม่ ฉันได้เรียนรู้อะไร ฉันได้ฟังครูน้อตฉันรู้แล้ว ปัญหามาเนี่ยเพื่อทำให้เรา better ทำให้เราดีขึ้น ไม่ได้ทำให้เรา bitter คือทำให้เราขมขื่น ถ้าปัญหามาแล้วทำให้คุณขมขื่น คุณก็จะกลายเป็นคนที่ขมขื่น แล้วก็ดึงดูดคนที่ขมขื่นเข้ามาอีก คนที่แบบคล้ายๆกันเข้ามา เพราะนั้นคุณต้องเปลี่ยนคลื่นอารมณ์ของตัวเอง พลังงานของตัวเอง เปลี่ยนคลื่นความคิดของตัวเอง ที่ครูสอนคุณเนี่ยคุณเปลี่ยนได้หมดเลย next เลยค่ะ ในเมื่อฉันจะ เชื่ออะไรแล้วมันเป็นจริงฉันจะเลือกเชื่อฉันจะได้คนที่ดีที่สุดที่คู่ควรใครที่ได้ปัญหามันทำให้คุณดีขึ้นค่ะคุณพร้อมโตขึ้นแล้วปัญหาเนี่ยคือโอกาสนะเพราะฉะนั้นจงเอาประโยชน์จากมันทุกเรื่องเนี่ยมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอสมมุติว่าคนที่แบบอายุ60 70 50หนูจะได้เหรอถามตัวเองว่าอยากได้ไหมอยากได้อะไรอ๋ออยากได้แต่ปัญหาคืออะไรความเชื่อที่มันจำกัดเขาเองเพราะฉะนั้นคุณต้องจำกัดความเชื่อของตัวเองไล่ความเชื่อที่จำกัดออกไปให้หมดความปรารถนาของเราการที่เราสงสัยก็บล็อกทันทีแต่ถ้าคุณใช้คำพูดและคำเขียนที่ถูกต้องคุณเนรมิตได้คีย์คือความรู้สึกค่ะคือกุญแจสำคัญอยากดึงดูดแฟนเก่ากลับมาได้ไหมคะอย่างที่ครูบอกเมื่อวานว่าเวลาจะดึงดูดคู่อย่าเจาะจงว่าจะต้องเป็นคนนี้เพราะอะไรเพราะจักรวาลเห็นกว้างกว่าคุณจักรวาลอาจจะส่งคนที่ดีกว่านี้มาให้คุณก็ได้คีย์คือการวางใจสิ่งที่คุณอยากได้คือคุณสมบัติขอให้คุณชัดเจนกับคุณสมบัติแต่อย่าเจาะจงว่าต้องเป็นหน้าคนนี้จงอนุญาตค่ะมันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะจักรวาลเห็นกว้างไกลกว่าคุณอีกอาจจะส่งคนที่ดีกว่านี้มาให้คุณก็ได้คีย์คือวางใจค่ะทำยังไงเขาหลงรักเราโอ้โหนี่คำถามนี้สุดยอดมากนี่คือสิ่งที่ครูกำลังบอกเลยเรื่องนี้ทุกคนเนี่ยทำได้ผู้หญิงเนี่ยถ้าคุณสนใจผู้ชายแล้วมันไม่ผิดถ้าคุณจะจีบก่อนเปิดเผยว่าคุณรู้สึกยังไงกับคนนี้ไม่ผิดถ้าผู้หญิงจะบอกก่อนบอกเขาให้รู้ว่าคุณเนี่ยสนใจในตัวเขาไม่ผิดเพราะผู้ชายดีๆจะไม่คิดว่าคุณแรดค่ะคุณพูดแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นการที่คุณอยากแสดงความสนใจในตัวผู้ชายเนี่ยให้เขารู้ว่าคุณชอบเขาเนี่ยคุณสามารถเริ่มต้นก่อนได้นะแต่ไม่ใช่เริ่มต้นแบบหูฉันหิวกระหายฉันอยากได้เธอมาอันนั้นเขาจะหนีเลยนะคะแค่แสดงโชว์ความรู้สึกให้เขาเห็นว่าฉันเปิดใจกับคุณถ้าเขาไม่สนใจความเงียบคือคำตอบสิ่งที่คุณทำได้คือคุณสามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้แล้ววางใจเพราะเวลาที่เราอยากได้แฟนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวคนคนนั้นหรอกที่คุณอยากได้แฟนอยากได้คู่รักที่ดีมันไม่ใช่คนคนนั้นทุกคนอยากได้คือความรู้สึกความรู้สึกว่ามีแฟนความรู้สึกว่าถูกรัก yes or yes แล้วมันมีคนมากมายที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นคีย์คือความรู้สึกสิ่งที่สำคัญถ้าคุณอยากจะให้คนคนนั้นเนี่ยหลงรักคุณเนี่ยพัฒนาคุณสมบัติแล้ว take action นิดหน่อยสมมุติคนคนนั้นแบบสุดยอดเลยอาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบโอ้โหดูดีมากทำยังไงอยากจะให้เขารักเราพัฒนาคุณสมบัติตัวเองให้คู่ควรกับเขาแล้วมีความสุขแล้ว action นิดหน่อยคืออะไรคือเปิดใจนิดหน่อยให้เขารู้คีย์คือความมั่นใจแล้วถ้าเขาปฏิเสธไม่ต้องเสีย self ทั้งสิ้น next <laughs> พูดง่ายๆจีบผู้ชายก่อนนะไม่ผิดผู้ชายดีๆจะไม่คิดว่าคุณแรดค่ะแต่ต้องจีบแบบมีคุณค่านะอย่าแสดงความหิวกระหายส่งข้อความไม่หยุดอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะอันนั้นคุณจะดูไร้ค่าทันทีสมมุติเปิดใจจีบก่อนเนี่ยได้แต่ไม่ใช่พุ่งชนอย่างเดียวเดี๋ยวครูต้องมาสอนเรื่องนี้ที่ทำให้คุณเนี่ยดูมีคุณค่า มากยิ่งขึ้น ถ้าเราบอกชอบเขาไปแล้วดูเหมือนเขาชอบเราสุดท้ายเขาก็เงียบไปเราควรเดินออกมาใช่ไหมคะครู บางครั้งเนี่ยความเงียบคือคำตอบ ผู้ชายบางคนเนี่ยถ้าเขาไม่ตอบโต้ ถ้าเขาหายไปเนี่ยบางครั้งมันคือคำตอบนะคะ ในสมองผู้ชายเนี่ยอยู่ในความรู้สึกนานๆไม่ได้อะผู้ชายต้องหาวิธีที่จะแสดงออก มันต้องหาวิธีปลดปล่อยอะไรบางอย่าง แล้วบางทีเขาทำตัวไม่ถูก แต่ถ้าไปบอกรักแล้วหายไปจริงๆจำไว้อะไรที่มันเป็นความเงียบบางทีมันคือคำตอบ เพราะฉะนั้นปล่อยวางมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง นี่คือคีย์สำคัญ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันขอมีความสุขด้วยตัวฉันเองนี่แหละ อย่าไปพึ่งคนอื่น ว่าเขายังไม่ตอบฉันเลยเนี่ยฉันจะไม่มีความสุข เขายังไม่ส่งข้อความหาฉันเลย ฉันจะไม่มีความสุข คีย์สำคัญที่คุณจะมีคุณค่ามากเลย จงมีความสุขให้ได้ ด้วยตัวเองไม่ว่าเขาจะตอบไม่ตอบมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อย่าเอาความสุขของคุณไปผูกกับเขาใครที่สั่งน้ำหอมนะคะครูประกาศนะน้ำหอมเนี่ย 3-4 สัปดาห์หรืออาจจะเร็วกว่านั้นคุณจะได้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูจะไปเมืองคานแล้วจะไลฟ์ให้ทุกคนดูเลยนะว่าแดนน้ำหอมจริงๆเนี่ยกระบวนการเขาถึงไหนแล้ว คนที่สั่งเนี่ยจะได้แบบอุ่นใจนะ อยู่ญี่ปุ่นยังไม่มีนะคะ ใครจะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นยังไม่มีเกาหลียังไม่มีนะคะ คนมาถามเยอะมาก อันนี้คือเสน่ห์สุดๆเลย นี่คือเสน่ห์แบบสุดยอดที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยอยากกระโดดมาอยู่กับคุณ อยากกระโดดมาอยู่ในโลกของคุณเมื่อคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คือคุณยุ่งอยู่กับเป้าหมายจำได้ไหมที่ครูสอน คนที่ยุ่งอยู่กับเป้าหมายของตัวเอง ยุ่งอยู่กับในสิ่งที่ตัวเองรัก โอ้โหทำให้ผู้ชายอยากกระโดดเข้ามา Made in France นะคะหันกล้องให้ดูกล่อง เห็นไหมSassy Paris Eau de Parfum กล่องสวยไหมคะ เปิดให้ดูเลย นี่ขวดสวยมาก ขวดสวยมากๆ เดี๋ยวหันดีกว่า ให้ดูแบบนี้ สุดยอด นี่เลย เห็นไหม เห็นไหมคะ ขวดสวยมาก แล้วน้ำหอมเนี่ยจะเป็นน้ำใสๆ สีใสๆนะคะ สาวๆ อย่างที่ครูบอก น้ำหอมเนี่ยมันสามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้ ถ้าคุณออกเดท แม้แต่คนที่แต่งงานแล้ว หรือคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน มันจะช่วยให้คุณเนี่ยความมั่นใจมันเพิ่มเสน่ห์ เพราะตัวหอมเนี่ยกลิ่นหอมเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกมั่นใจในตัวเอง เพราะกลิ่นเหม็นเนี่ยเปลี่ยนอารมณ์เลยนะ อยากให้ผู้ชายกระโดดหายแล้วผู้ชายไม่เลือกเราเกิดความเสียดาย ใช่ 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 นี่คือเป้าหมายของคุณ คุณต้องทำให้ผู้ชายเสียดายคุณ คนไหนเลิกกับคุณแล้วทำให้เขาเสียดาย โอ้โห ฉันพลาดคนนี้ได้ยังไง ไม่ต้องอยู่ในอารมณ์เศร้าโศกเสียใจค่ะ เปลี่ยนอารมณ์ตัวเองค่ะ เพื่อจะดึงดูดคนที่ใช่จริงๆ แล้วเดี๋ยวครูจะมาสอนทำยังไงให้ผู้ชายคลั่งไคล้แบบเต็มๆ วันนี้เอาเรื่องนี้ไป เคล็ดลับมันจะได้ไม่ชนกันมากเกินไป ส่วนใครที่มีคำถามเนี่ยไปที่ inbox ทีมงานเนี่ยจะเอาคำถามของทุกคนเนี่ยมาให้ครูอยู่แล้ว ครูจะเอามาตอบที่หน้าไลฟ์ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาพูดเนี่ยมันพูดได้เยอะกว่าเขียน แต่จะเก็บเป็นความลับ ฉีดน้ำหอมก่อนไป เดี๋ยวครูฉีดให้ดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวครูจะเล่าเรื่องฟีโรโมนให้ฟังโอ้โหหอมมากอ่ะ คุณรู้ไหมว่าฟีโรโมนเนี่ยมันเป็นสารเคมีที่ร่างกายมันหลั่งออกมาโดยธรรมชาติ กลิ่นเนี้ยมันจะส่งสารไปที่สมอง แล้วถ้าผู้ชายได้กลิ่นเนี่ยซึ่งมันมีกลิ่นวานิลา กลิ่นแบบ spicy มีกลิ่นไม้หอม ไม้หอมอ่ะ โอ้ยอยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลย เสน่ห์หญิง วิธีการที่จะทำให้ผู้ชายรักและหลงไหลในตัวคุณ เดี๋ยวเรามาเจอกัน ถ้าเจ็บใจมาจงเอาตัวเองออกจากอารมณ์นี้ ด้วยการจำคำนี้ของครูทำยังไงก็ได้ตอนนี้ ฉันขอมีความสุขตอนนี้ก่อน คือเลิกคิดถึงเลิกพูดถึง แล้วทำในสิ่งที่ตัวเองชอบที่ตัวเองจะรู้สึกดีเดี๋ยวนี้ครูให้การบ้านใครเจ็บใจมา ไปทำในสิ่งที่ตัวเองจะรู้สึกดีได้เดี๋ยวนี้ นี่คือหน้าที่ของคุณ ขออวยพรให้มีความสุขเยอะๆ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย